สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเอาเชื้อราที่เป็นคราบฝังแน่นติดอยู่กับซิลิโคนที่เป็นตัวเชื่อมต่อตามมุมต่างๆในห้องน้ำหรือจุดต่างๆในบ้านของเราที่ขัดยังไงก็ขัดไม่ออกต่อให้ใช้น้ำยาแรงๆขัดก็ขัดไม่ออกเราจะทำกันยังไง ผมก็ใช้แค่น้ำยากับกระดาษเช็ดชู่2อย่างนี้นะครับแปะตามมุมต่างๆที่มันมีเชื้อราที่ขัดไม่ออกตามภาพที่เห็นอันดับแรกเราก็ใช้น้ำยาราดตามจุดต่างๆที่มันมีคราบฝังแน่น ส่วนน้ำยาเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอให้มีคำว่า Bleach ส่วนเมืองไทยถ้าไม่มีก็อาจจะใช้ไฮเตอร์ก็ได้ จากนั้นก็เอากระดาษเช็ดชู่มาแปะ ตามรอยที่เราเทน้ำยาก่อนหน้านี้แล้วก็แปะแปะ แล้วก็ราดให้มันชุ่มฉ่ำอีกทีนะครับให้มันชุ่มราดจนชุ่มเลยนะครับ หรืออีกวิธีนะครับเราก็เอากระดาษเช็ดชู่ฉีกเป็นแผ่นๆนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการผสมระหว่างน้ำยากับกระดาษเช็ดชู่แล้วก็เทน้ำยาให้เป็นเปียกๆเลยนะครับจนเปียกเท่าที่จะเปียกได้นะครับแล้วก็ใช้มือผสมระหว่างกระดาษเช็ดชู่กับน้ำยาเอาจนมันเปียกเป็นจนชุ่มเลยนะครับ ระวังดีๆนะครับถังต้องสะอาดด้วยเพราะเดี๋ยวจะมีคราบตามกระดาษทิชชู่จากนั้นนะครับเราก็ เทน้ำยาให้มันชุ่มกับพื้นผิวก่อนนะครับอย่าลืมเทน้ำยาลงก่อนนะครับแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เรานี่นะครับแปะตามจุดต่างๆที่มันมีคราบเชื้อราฝังแน่นอยู่ตามซิลิโคนหรือพื้นผิวที่เป็น ตัวเชื่อมต่างๆไม่ว่าจะใช้พวกปูนเชื่อมก็สามารถใช้ได้เป็นบางรุ่นนะครับก็ลองดูแต่ว่าซิลิโคนออกแน่นอน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทิ้งไว้1คืนนะครับมันจะออกได้ดีมากเลยนะครับทิ้งไว้1คืนจะพอดีแล้วก็บางทีถ้ามันยังเปียกอยู่ก็เอาไปใช้ที่อื่นได้แต่ถ้ามันสกปรกหรือแห้งใช้ไม่ได้อันนี้ที่เราทำ2ชั่วโมงผ่านไปก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับแค่2ชั่วโมงคราบก็หลุดออกได้ประมาณนี้แตกต่างจากก่อนหน้านี้เลยนะครับเราขัดยังไงก็ขัดไม่ออกผมก็แนะนำทิ้งไว้1คืนเลยนะครับเพื่อความมั่นใจ ผมก็ต้องมาทำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่ออยากดูว่าถ้าทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงนี้มันจะได้ประมาณไหนก็ทิ้งไว้คืนเดียวน่าจะดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์ความรู้ให้เราได้รู้จักกันส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรก็ติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ